Back to School สุขภาพปลอดภัย เรียนรู้กว้างไกล อุ่นใจในโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านกลางค่ะ
โรงเรียนบ้านกลางตั้งอยู่เลขที่ 16 หมู่ 6 ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย
มีพื้นที่อยู่ 25 ไร่ เริ่มก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2518
ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนายบรรหาร ปัทนันท์ค่ะ
โรงเรียนบ้านกลางเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน ด้วยด้านการบริหารจัดการโครงสร้างอาคารเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานศึกษาที่ปลอดภัย ทางโรงเรียนบ้านกลางมีการตรวจสอบ จัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่อลดอันตรายจากภัยพิบัติ มีการตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบน้ำ ไฟฟ้า รวมทั้งสุขาภิบาลของโรงเรียน มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับทุกคน รวมถึงผู้พิการ มีการเตรียมความพร้อม ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม และระบบสาธารณูปโภคให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีจุดล้างมือที่เหมาะสมกับจำนวนนักเรียน และมีการตรวจสอบด้านอนามัย และสุขาภิบาลในอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และโรคระบาดอื่นๆ สำหรับเสาหลักที่ 2 แผนการบริหารจัดการภัยพิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกลางมีกระบวนการประเมินความเสี่ยงและติดตามผล มีการติดตั้งแผนที่ความเสี่ยงภัยให้กับนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน มีระบบเตือนภัยหรือสัญญาณเตือนภัยในแต่ละอาคารเรียน อีกทั้งยังมีกลไกการจัดการภัยพิบัติ ซึ่งประกอบด้วยแผนและคณะกรรมการจัดการภัยพิบัติที่มีนักเรียนร่วมด้วย โรงเรียนบ้านกลางได้ดำเนินการจัดซ้อมอพยพตามสถานการณ์ความเสี่ยงสำหรับนักเรียนทุกคนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีการเตรียมแผนฉุกเฉินด้านสาธารณสุข มีมาตรการสำหรับลดความเสี่ยงกรณีสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 และโรคระบาดอื่นๆ และในส่วนของเสาหลักที่ 3 การจัดการเรียนรู้ด้านการลดความเสี่ยงภัยพิบัติ และการรู้รับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โรงเรียนบ้านกลางได้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้และบูรณาการในเรื่องการลดความเสี่ยงภัยพิบัติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อีกทั้งเรายังมีมุมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน ครู และชุมชน เพื่อให้ทุกคนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นในด้านการลดความเสี่ยงภัยพิบัติ และการเผชิญเหตุฉุกเฉิน
หัวใจหลักของการศึกษาคือนักเรียน และเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นไปตามหลักสูตร มีทักษะชีวิตที่จะดูแลช่วยเหลือตนเองให้ปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม
และการเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เป็นอีกหนึ่งนโยบายของโรงเรียนที่มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ทางโรงเรียนจึงขอเข้าร่วมรับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยของตามหลักเกณฑ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 3
โรงเรียนบ้านกลางขอขอบคุณค่ะ